สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยหนูน้อยนักสำรวจเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราจะมาสำรวจสีกันค่ะ ว่ารอบตัวของเราเนี่ยมีสีอะไรบ้าง ผ่านบทเพลง Colors all around Colors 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 all around Colors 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 all around Yellow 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 all around Yellow, yellow, yellow all around. Orange, orange, orange all around. Orange, orange, orange all around. Pink, pink, pink all around. Pink, pink, pink all around. Purple, purple, purple all around. Purple, purple, purple all around. Red, red, red all around. Red, red, red all around. Blue, blue, blue all around. Blue, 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 blue all around.
งานมอบหมายวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปสำรวจสีรอบๆตัวเราว่าเจอสีอะไรบ้าง และอย่าลืมส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ
กิจกรรมส่งท้ายเกร็ดความรู้หนูสู้โควิด สิบเก้า วันนี้มาดูวิธีการล้างมือกันค่ะ หนึ่ง ฝ่ามือถูฝ่ามือ สอง ใช้ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว สาม ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว สี่ ใช้หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ห้า ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือโดยรอบ หก ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือ และ เจ็ด ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือค่ะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย